สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูเฮียโกนะครับ แกกำลังดูกบอยู่นะครับ ช่วงนี้แกบอกว่าแกกำลังทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารกบนะครับ ซึ่งมันมีกบหลายไซส์หลายขนาดนะครับ อยู่ที่บ่อแห่งนี้นะครับ ที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนราศีตำบลเกาะไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ นั่นเห็นไหมครับเฮียโกกำลังดูกบอยู่นะครับ หลังจากที่แกให้อาหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เฮียโกนะครับ เฮียโกสวัสดีครับเฮียโก สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงเฮีย
ครับนี่แหละ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยอันนี้กบอะไรนี่
ผมไป เอาไว้ถ้าขายเหรอครับ
เอาไว้เราเอาไว้ขายเตี๋ย
ครับ
ขายตัวละเท่าไหร่ท่านนี่
ตัวนี้ตัวละ3 บาทครับทุกที
เนี่ย
ครับ
โอ้ดีตัวนี้ มันใหญ่เลยตัวนี้
ใหญ่ครับ
ตัวละ 3 บาท
ใหญ่
ให้สมาชิก ขายให้สมาชิกใช่ไหม3 บาท
ครับ
อาหารเอาอาหารอะไรอาหารเล็กกลางใหญ่ให้มันกินเนี่ย
อาหารกลางครับ
อาหารกลางเตี๋ย
ชุดนี้อาหารกลาง
โอ้เอาฮะ ประมาณนี้ใช่ไหมเอาน้ำก็แค่นี้สิเฮีย
ครับ
ไม่เกินนี้
ให้ ขนาดนี้นะครับน้ำ
โอ้สะอาดดีเลยเนาะ เฮียนี่ฝีมือเด้อนี่ไม่ใช่ธรรมดาตัวนี้ ตัวละ3 บาทเนาะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ดู เอามือจับมันกันนะเฮีย
จับยากนะครับผม
เอามือมาแทงมันกันนะตัวสั้นเลย เดี๋ยว จับไปได้ดิ
ครับจับยาก
<laughs> จับเลย โอ้ดูซูมไปใกล้ครับดูใกล้ๆ ดูกับสาย PE นะ เทียบกับสาย PE นะครับ สาย PE 4 หุนนะครับนี่เทียบกันดูนี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เทียบกับสาย PE ตัวใหญ่มาก สมราคานะครับ3 บาท ไม่มีตายครับไปเลี้ยงแต่โต มันเดือนครึ่งก็ได้ขายแล้วครับเดี๋ยวไป นี่สำหรับมือใหม่จริงๆนะครับเอาขนาดนี้ไปนี่สบาย ไม่มีตายนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อที่สองเฮียดูที่บ่อที่สองเนี่ยเฮียนี่ กบอะไรเฮียนี่
อันนี้ผมเอามาทำพันธุ์ครับ
โอ้
เอามาทำพ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์เถอะ โอ้แน่นอนตัวนี้ เลี้ยงยังไงเลี้ยงพ่อพันธุ์เนี่ยครับทำอย่างนี้เนี่ย
เลี้ยงปกตินะครับก็ใส่อาหารแล้วก็ดูระดับน้ำ
ทำนี่สิเฮียน้ำ
ซ้ำนี่แหละครับ
ประมาณสิ
ครับ
โอ้
คือให้มัน ลอยคอยังไง
เห็นรอข้อ
ลอย
ลอยคอหน่อย
ลอยว่า ลอยคอขึ้นมาคือให้มันไหวหาเหรียญหายัง
โอ้มันบ่เปียงเงียสิ
เห็นไหมโตมันสะอาดไหมครับ
เนี่ย
ครับ
เงียก็บ่เปียงตัวนี้
เนี่ยบ่ค่อยเปลืองครับ
กินบ่หมด บ่ค่อยเปียงเงียตัวนี้
ครับมันกิน ก็แจกไป
กินก็เก็บไปสิ
ครับแต่มันโต แล้วนะ
อ๋อมันรักษาหุ่นมันดีเนาะ
ครับ มันได้ กินหลายก็ตัวเล็กๆนะตัว
จักเปลี่ยนน้ำ จักมือเปลี่ยนถึงเปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำเหมือนเปลี่ยนทุกมือดีครับเปลี่ยน
ทุกมือยิ่งดีเตี่ย
ทุกมือยังดี
โอ้ใส่น้ำบาดาลนี่เตี่ย
ครับเป็นน้ำบาดาล
เอาไปเบิ่งบ่อที่สามกันนะเฮีย อันนี้เด้อันนี้นี่เพิ่นเรียกวางเลยนี่
อันนี้กบที่ มันกำลังดี ใหญ่เป็นรุ่น พอพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่า นี่แหละครับเป็นพอพันธุ์มันคือเลี้ยงเขาเลี้ยงขายเป็นกิโลแล้วคุณครับ
โอ้อันนี้สิเป็นโลละติ
ครับเลี้ยงขายเป็นโล
อีกประมาณจักเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
เดือนนึงขายได้เลยเห็นบ่
เดือนหนึ่งขาย
จักตัวโล 8ตัวโลได้บ่
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ8ตัวโลเนาะ
ครับ
โอ้ ผมมันคือใหญ่ไว้แต่ตอนนั้นผมมาเบิ่งคือหน่อยๆอ้วนองตุงจริงดีแท้
ครับมันสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดีฝีมือเนาะคนเลี้ยงฝีมือบ่ <laughs> ไปเบิ่งอีกไปเบิ่งอีกอันนี้มันหยังนี่เพิ่นนี่
อันนี้กบแม่พันธุ์ครับ
โอ้น้ำมันใช้ขนาดใดน้ำ
น้ำก็ร้อยข้อคือกันนะครับ
พอร้อยข้อใดสิ
ครับข้อร้อยข้อเลย
โอ้
นี่เย็นมองไงเย็น
น้ำใสสะอาดดีเลยเนาะ
น้ำ
กบแม่พันธุ์ นี่คักเนาะ มันจะบึ้มๆเลย
นี่คือเขาต้อง
มีกบแม่พันธุ์
เอาที่ทำ
เอาน้ำประมาณนี้เห็นบ่เนี่ย
น้ำประมาณนี้นะครับ
อ๋อ ไปดูบ่อนี้ครับไปดูบ่อนี้ อันนี้เรียกว่านี่เพิ่นนี้ยัง
อันนี้ก็ ชุดนี้มันกำลังอยู่ เป็นพอพันธุ์แล้วครับ
ที่ขายเดี๋ยวนี้
อันนี้
เฮ็ดจงให้เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้าติ
เฮ็ดพอพันธุ์แม่พันธุ์อีกแล้วครับ
อ๋อคัดไว้เห็นบ่
คัดไปเลยครับ
อ๋อ อ๋อเขาทายเด้มีจักตัวนี่ บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใดครับครับ
กำลังงาม นี่ล่ะ ตัวจักบาทมื้อนี่
อันนี้
เอ้า ของแล้วของแล้ว
มูลนี้มันสิใหญ่กว่าชุดไอ้3 บาทมันได้ สิต้องหาบาทแล้วครับ
เนี่ยหาเด้
หาครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันสิใหญ่หลวงเอาไปเลี้ยงก็ขายได้ไว
ขายได้ขายไว้เห็นบ่
ครับได้ขายไว้
คือเลี้ยงไว้แท้คือตัวไว้แท้ เลี้ยงจังไดเฮียอาหารกินมื้อละจักเที่ยนี่
กินมื้อสองครับ
สองเที่ยอาหารเล็กอาหารใหญ่อาหารกลาง
อาหารกลางชุดนี้ครับ
โอ้กำลังกินที่ซั่น
เพิ่งกายคือวางใดๆนะครับมันทั้งเบิด
อาหาร
โอเคพูดว่าเพิ่มปั๊มเบิด
เอาไปเลี้ยงนี่เป็นไงนี่มันมีตายมั้นี่
บ่ตายหรอกครับ
นกเวียนงูมากินมัน
ครับ
กับนก
มื้อนี้บ่ตายหรอกครับ
กับไก่
คือ
รอดตายแล้วบ่
ครับบ่ตาย
เอา นี่นอนเถอะ เอาโอเคขอบคุณมากเนี่ย ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกับเฮียโกนะครับ สวัสดีครับ